สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้มีเคล็ดลับวิชาเกี่ยวกับวิธีที่จะทำยังไงถึงจะหยิบจับเงินล้านได้ และท้ายคลิปจิมมีพอร์ตหุ้นเสี่ยยักษ์มาฝากทุกท่านด้วยค่ะ เอาละเรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันได้เลยค่ะ จะทำไงถึงจะหยิบจับเงินล้านได้ ข้อแรก ตั้งเป้า target ให้แน่วแน่มั่นคง ว่าฉันต้องมีเงินล้านให้ได้ ฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้จับเงินล้านให้ได้ เราต้องเชื่อว่าเราต้องทำได้ mindset คือต้องมีเงินล้านให้ได้ ท่องไว้ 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 ข้อสอง income หรือว่ารายได้ เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุด เราต้องเสียสละตัวเอง sacrifice ตัวเอง คือเราต้องเก็บเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ อย่างเช่นถ้าเราได้ค่าแรงวันละ สี่ร้อย บาท เราต้องเก็บเงินวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แค่นี้ยังไม่พอใช้เลย เดือนชนเดือน ถ้าเป็นป๋า ป๋าจะเปลี่ยนอาชีพ หาอาชีพที่เขาเลี้ยงอาหารให้ที่พัก ตัวอย่างแม่บ้านพม่าที่บ้านป๋ามีเงินเหลือเก็บเดือนละเป็นหมื่นได้ สมมุติว่าถ้าเราทำงานร้านอาหาร ขอกินและอยู่ด้วย แต่ผมจะเหมางานทั้งทำความสะอาดให้ ล้างผักล้างจานให้ทำให้ทุกอย่าง สมมุติถ้าเป็นคนขับรถ ผมจะตัดหญ้าทำสวนรดน้ำต้นไม้ให้ ผมจะตื่นหกโมงเช้าเลิกงานหกโมงเย็น สมมุติว่าถ้าเป็นคนเก็บขยะ ป้าจะเสริมโดยการเก็บขวดพลาสติกไปขาย ทำยังไงก็ได้ เพื่อให้มีเงินเก็บ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และอีกตัวอย่าง ถ้ารายได้ สามหมื่น บาท ต้องเก็บ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถ้ารายได้ ห้าหมื่น บาท ต้องเก็บให้ได้ สองหมื่น บาท ถ้ารายได้ หนึ่งแสน บาท ต้องเก็บให้ได้ สี่หมื่น บาท ทีนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่มมีความหวังว่าจะได้จับเงินล้านแล้วนะครับ ข้อสาม การลงทุน investment พอเราเริ่มมีเงินเก็บ เราต้องลงทุนที่เราถนัด ข้อสำคัญเงินก้อนนี้ต้องไม่หายโดยเด็ดขาด อย่างเช่น เริ่มขายหมูปิ้งที่อร่อยที่สุดในโลก แต่ราคาย่อมเยา ป้าเคยได้ข่าวว่ามีนักมวยคนหนึ่งพอเจอโควิด เขาเลยลองเปิดร้านหมูปิ้ง ตอนนี้กำไรเดือนละ สามแสน บาท แต่การลงทุนตอนแรกห้ามลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง อย่างเช่น หุ้นโดยเด็ดขาด ข้อสี่ passive income รายได้แฝง ใช้เงินต่อเงินให้เป็น พอเรามีเงินเก็บ มีรายได้ประจำจากการขายหมูปิ้ง ตอนนี้เราเริ่มหายใจสะดวก เริ่มมีทรัพย์สิน เช่นที่ดินที่เราสามารถปล่อยเช่าเป็นรายได้ต่อเดือน แต่จากประสบการณ์ของป้า passive income ฟังดูเท่เป็นวิชาการ แต่ในทางปฏิบัติการปล่อยเช่าคอนโดให้ผลตอบแทนแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่มาก ถ้าเราผ่านทั้งสามข้อด้านบนไปได้ ป้าจะเอาเงินสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเริ่มลงทุนในหุ้น ศึกษาให้แตกฉานแบบเสี่ยยักษ์ดู ทำยังไงถึงจะหยิบเงินล้านได้ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีที่จะทำยังไงให้มีเงินล้านให้ได้ ในแบบฉบับของเสี่ยยักษ์-วิชัย วชิรพงศ์ทุกท่านล่ะคะ เก็บเงินล้านยังไงล้านแรกเนี่ยเก็บกันยังไงเอ่ย คอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ให้หน่อยนะ แต่ตามสัญญาเลยค่ะ ท้ายคลิปเราจะมีพอร์ตหุ้นของ เสี่ยยักษ์-วิชัย วชิรพงศ์มาฝากทุกๆท่านก็ตามนี้เลยนะคะ ในพอร์ตหุ้นของเสี่ยยักษ์เนี่ยมีอยู่ แปด ตัวนะคะ ก็คือบ้านปู เบม บี ไอ เอส บี ดับเบิลยู จี หรือว่า Better World Green อี ที ซี เจ เอ็ม ที นาม แล้วก็ พี พี เอ็ม นะคะ สุดท้ายท้ายที่สุดอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้จิมหน่อยนะ วันนี้จิมลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ